ดาด้า เอาเลยเนาะไม่รอใครแล้วเนาะ อืมเราก็จะกินเหมือนกันสองสามปั้น มันหน่ออ้อยเลย อืม โอ้ ดูดิดู
เอาดำบอก
อืม ไม่ได้หนึ่งไม่ทานนี่
เออสวยเนาะ
อืม ดอกดิน
สวยจัง
เขาบอกไม่เก็บดอกดินตรงนี้
ถ้าเห็นเขาลงในเฟซในช็อป
เนี่ยดำที่แรก เขาแรกไม่ได้นึ่งมามันสวย จาง
สีมันสี
ก็แวะที่เขาวงก่อนก็ได้ค่ะเผื่อแวะไหว้ก่อนแล้วค่อยไปที่เขา
ข้าวไม่ได้อันนั้นเลยเนาะ ไม่ได้ข้าวเจ้าเนาะ
เจ้ามีเยอะก็จะมี
ข้าวเจ้า ปล่อยของข้าวเจ้า
มีข้าว
แค่นี้ นี่ได้นี่ไม่ดัน
นะกินข้าวก่อนแล้วก็ไปขัดต่อ
นะ
เช้าแล้วค่อยตัดคลิปลงก็ไม่ได้เหยียบนะตัดคลิปเสร็จปั๊บจ้ำ
ฮะ
รู้เลยว่าใช่
เอ๊ะ
แน่นอน
เนี่ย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 
เมื่อเราเก่งเฮ็ดอ่ะ
นั่งตรงปลาอยู่
ตัดมาเลยตัดมาเสร็จเมื่อแหละตัดมาเลย
สุภมงคลเริกธิดา
ได้กินดีเขามีข้าวข้าว
ข้าวธรรมดา
มันเป็น มันเป็นหญ้าเหรอ
เป็นหญ้า
ดอกดินดอกดำอะไร
เห็นไหมก็ตำดอกมันใส่ด้วยใช่ไหม มันจะเข้มเพราะความเข้มอยู่ที่ดอกเราก่อนก็ได้เอาดอกใส่ พอเห็นพอเห็นวีทำคลิปมันตำแต่ก้านมันไง
แก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรหาค่อยสิบสายแล้ว เพราะว่าเมมเอาไว้ไง แอป Who's Call มันเป็นแอปที่เป็นสายแบบ คอลเซ็นเตอร์
ตั้งให้เปรี้ยวหน่อย
หวานจ้อย
ฮะ
หวานจ้อย
เอาข้าวเนี่ย
หมดแล้วเหรอข้าวหมดยัง
อ๋อนี่แหละเอาข้าวขาว
กินอะไรไม่ได้กินแล้วเหรอ
ไม่ได้ส่งมาหาเสือ
ครับ ชอบอะไรบ่เนี่ย
เราไม้อร่อย
แต่เขาเรียกเขาอยากกินกินอุปลา
อืม
เขาอยากกินแต่เมื่อคืนแล้วแหละ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าที่กกอกนะคะ กินข้าวเช้านี้ กี่โมงแล้วคะสามโมงพอดีค่ะ สามโมงเลย
อืม
กุญแจ
มันไม่ได้มันร้อนไป
จะข้าว
เอามาข้าว
ข้าวข้าวเจ้าก็มีอะแต่มันเย็น
มันเย็นเวลาเอาข้าวเหนียว เวลานึ่งข้าวเจอดอกอันนั้นวะอ่ะเอาไป
แม่
ได้ดอกอันสั้นบอกโอ
ถ้าได้ทำกับขนมหวานจะอร่อยอ่ะ
้ ดอกเดียวนะเออเนาะอ้างามแต่
มันน่ากิน
อ้างามแต่เฮ้ย
เดี๋ยว
ต้อง
เดี๋ยวให้ป้า
สีนี่
ทำ
ไปเก็บเดี๋ยวให้ป้าไปเก็บ
ทำขนมหวาน
อืม
เขาไปเก็บไว้ในบนกอกกันนะ
อยู่นี่อยู่ปลายสวน
จะมันออกบอกอ๋อ
อืม
วันนี้มันมีเหรอ
ดาอืมดาบอกเก็บเลย
นี่เขาก็ไปเก็บเอาเมื่อวานนี่
อาจจะไม่มาจากไอ้วิวมาให้เหรอ
อืม
แล้วมีชวนเพื่อนมาด้วย
เขาบอก เพื่อนที่ไหนเจ้าก็ไปประกอบรถ
งานเดียวกันเหรอมันจะป่าเนี่ยเหรอ
แม่ ไม่ได้ให้ป้าไปเก็บมาทำ
มันขึ้นตอนตอนที่เขาเผาไฟอะ
ป่าบักขนาด
เหรอเขาเรียกว่ามีแถวแต่บนเขา
อืม ป้าบอกง่ายนี่
อืม
เขาก็เห็นอยู่ในกระตาโลกเขาว่าอยู่กับมาไปเขาถือนะ
อืม
ป่าบักใหญ่เลย
ก็มันมีแต่บ้านเรานะ
ก็ไปเก็บมาไม่เดียว
เออเอาเดี๋ยวเข้าไปเนาะ นั่นก่อนเคลียร์บ้านก่อน
เก็บมาแล้วทำขนมทำขนมมากิน
มันยังขึ้นอยู่ก็เยอะนะป้าตรงที่มันแก่ไปแล้วก็เยอะ
อืม
เหรอ
เหรอ
อืม
ตอนแรกเขาก็เดินไปหาเห็ดนี่แหละเพราะว่าโอ้ยเห็ดออกก็เลยว่าเดินไปดูที่เราเก็บกันน่ะนะ
อืมอืมอืม เออไปเจอดอกนี้เหรอ
อืม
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 ดอกนี้มันจะออกหน้าฝนหรือเปล่า
ออกหน้านี้เลยหน้าฝนเนี่ย
หน้าหนาวไม่ออกหรอ
อืม
แห้ง
เอาแต่หน้าฝน
เราบอกว่าเดี๋ยวจงไว้ป้าเก็บไปทำขนม
พรุ่งนี้เราเก็บไว้ตากแดดได้ไหม
ทำสังขยาเนาะ
อืมเห็นปะ
อืมน่าจะได้นะ
เนาะตากแดดเอาไว้ทำขนมมาได้เรื่อยๆเลย
ให้หลอกมันไว้อ่ะ
อืม
ไม่เหมือนไม่เกี่ยว
ทำสังขยาหน้าหยอกหน้าดอกหญ้าดิน มันจะเป็นกาฝากนะเขาบอก ไม่มีรากแก้ว
อืม
เรามาชิมหน่อยที่ข้าวดิน
ข้าวดอกดิน
อืม
คนกินก็ดอกหญ้า
อืม อืม
พริกยังไง
บ่จัก หัวไข่
โอ้
หัวไข่
ผัวกับเขากินบ้าเพื่อเบิร์ดนี่แต่ผัวจบผัวงานเหรอผัว
ตื่นมาแต่เช้า
มัวหักมัวแพงไปเลยเนี่ยผัวแบบ
นี่แหละเป็นทิ้งผัวไม่ลงก็เพราะผัวต้องขอข้าวให้กินนี่แหละ
ยามมาแล้วแต่เห็ด
ทำกับข้าวให้กินแล้วก็ทา
พากินพ่อ
ถ้าเมียไม่กินก็แฟนก็ไม่กิน
อืม
หมาก็อร่อยเลย
ต้องนั่งข้างป้า
ไม่ไม่ไม่นับไปได้
ป้าพุ่น
นั่งมันได้ ลูกกับเรายี่สิบไร ไปกินเราอีกยาวไกล ไม่ยาวเราก็ไกลเถอะนะไม่แข็งไปแล้ว นกบอลคนคนตายนี่
คนที่โกงตูม
ทำแกงสม นั่งเลยพ่อ
เนี่ยดอกไม้ที่เราไป บ้านที่พี่เขาบอกว่าเก็บเลยที่ดอกไม้แบบนี้
ความเหนื่อย
หน่อไม้นี่แหละแต่มันลงเลย
เมื่อพ่อส่ง
ไปหน้า
สิเลย
กินแน่
เป็นแมง
ว่าบอกกินหน้าสามเปง
กินได้เป็นแมงหนอน
ยิ่งหอม
ทำไมเมื่อไหร่นั่นทำ
ไข่
บ่ได้บอกใครเข้ม
หมดแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวมาเจอทีเดียว
ยากเลยพี่ยก เดี๋ยวยกหมดแล้ว
ฮะ
หมดแล้ว
เออหมดแล้ว
แล้วซื้อไข่เค็มไว้ไอ้ไอ้ห้าหกลูกไข่ปลอมหัวเดียวปุ๊บเหม็นตึ้งขับรถทิ้งหมดเลย มันเน่า
เฮ้ยอร่อยนี่สวยเลยยากเลย
ฮะ
สวย
เอออันนั้นยืดมาปูนะคะมันได้ซีโน่เอาเอาไปข้าวมันเอาไม่ได้
อยู่ห่างมันไม่ชี้อ่ะ
มันได้ซีโน่เอาซีโน่เนี่ย
เดี๋ยวข้าวอะไร
เอาข้าวเหนียวเขาก็เน้นหากล่องข้าว
ก็น่ะดีใจนะไม่น้อยลูกหลานจะรักแกนะแล้วแล้วแล้วแกรักใครเขาก็ไม่ได้ทำด้วยความเลย เพราะว่าเพราะว่าแกเรียกว่าอะไร ลูกหลานแกก็ให้หมดให้หมดให้หมดไม่คิดอะไรสักบาทนึงก็ให้ให้ให้อย่างเดียวเลย ลูกหลานแกก็เลยแบบรักแก แกไม่เคยแบบ
ที่ที่เราไปที่ลุงคนนี้ไหมทำกับข้าวให้เรากินเจอ แล้วน้อง
อีกคนนึงอีกคนนึง
อีกคนหนึ่ง
น้องเขยหรือเปล่า
อีกคนหนึ่ง
พี่เขยแกหรือเปล่า
เป็นเชฟเป็นเชฟทำกับข้าว มีโต๊ะมีโต๊ะจัดโต๊ะจีนโต๊ะ
เธอทำอะไร
ไข่เจียวบอก
ทอดปลาหมึก
อ๋อ
จากผู้ใหญ่ใจดีบอก
ปลาหมึก
ตั้งหกสิบแพ็คนี่นะไม่ธรรมดาตั้งหกสิบแพ็คนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเป้เข้าไปนั้น แพ็คของเด้อเอาไปกินน้ำแม่แอนนะ เพราะมันมีกุ้งกุ้งอยู่ร้านเล็บกุ้งเนี่ยที่มันติดกุ้งอ่ะ
เอาไปเพิ่มละ
แล้วพี่ระบอก
แล้วไป
เอาไปแพ็คของแล้วก็เก็บเพื่อนน้ำเพื่อนเพื่อน
ไปรีบๆก็ให้
พ่อต้องคุยแล้ว
อืม
ดูเหมือนพ่อรู้อย่างเดียวเลย
ขนมสีอ่ะ
เพื่อนยาก สวัสดีเพื่อนกลับมาแล้วเหรอ
เป้ไปไม่พูดเห็นงูเขียวเลย เป้มาแล้วงูเขียวเขาหัวมา
แล้วนั่นเราเรียนมา มาเลย
น้ำไปหาหมอ ไปที่นี่เปิดตอนแรกหรอวะ ห้ามแรงไป คำที่นี้มันเปิดตอนแรกนะมันลง
ความสะอาดอาหารกับตอน
ส้มทุกคน แก้เลย
ส้ม
มันส้มยังไงของน้ำ
หน้าสามเปียงผมก็เห็นน้อยเลยก็
ก็จะทำทำแกง
พูดยังบอกจ้ามาแจงมาส่งด้วย ผสมผสมมาขามเป้มันเหรอ
ตำมักแดงน่ะมันส้มอยู่แล้ว อย่าใส่มะนาวหลายใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่เครื่องน้อยน้อย
เขาจะแซ่บผู้ใส่ประคับเสีย
ครั้งหนึ่ง กินกินกิน
แม่ประเดี๋ยวครับ ทำเองไม่ได้ห้ามไป
บอกว่า
มีงานต่อกัน
คืนเราเรามา
นี่ข้าวสวยๆเนี่ย
ให้กินน้ำค้างไว้ไหนวะ
ข้าวเราไปเจอเมื่อ
เจ้าน้ำเขาตั้งไว้ไหนวะ
ก็มีอยู่แล้ว
มันได้อยู่บ่มือ
ผมเคยผ่าน เอาไป เป็นรถที่บ้าน กลับมาแล้วไปบอก ยกกระบะ
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
หล่อบักบาน
โอ้ว้าวยอดเมนู
มีอะไรตำแตง